สวัสดีค่ะทุกคน ขยันทำวันนี้จะพามาทำตำผักโอซุ่นจ้า หน้าตาผักโอซุ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องตำกันก่อนนะคะ ก็จะมีผักโอซุ่น มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็มีหอมแดง หอมใหญ่ หอมอินเดียค่ะ คือจะบอกว่าจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ กุ้งเกิ้งอะไรจะไม่ใส่เลยนะคะ จะตำแต่แบบโอซุ่นล้วนๆแบบนี้เลยค่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ คือปรุงตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ บอกเลย อันนี้คือใส่พริก ใส่กระเทียมนะคะ รสชาติใครรสชาติมันนะคะ คือชอบแบบไหนก็ตำแบบนั้นเลยจ้า แล้วก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ผงชูรสแล้วก็จะตามด้วยน้ำตาล เพื่อนๆชอบแบบไหนปรุงเลยนะคะ รสชาติปากใครรสชาติปากมันเลย แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า หลังจากนั้นก็เครยั่วๆให้เข้ากันเลยจ้า ปรุงเลยเด้อพี่น้อง มักแบบใดก็ปรุงเลย แล้วก็จะใส่เครื่องต่างๆที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ เอาผักโอซุ่นลงไปเลยจ้า จะบอกว่าหลังจากเอาผักลงไปแล้วค่อยๆยั่วๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าตำแรงนะ เพราะว่าผักโอซุ่นมันกรอบ เดี๋ยวมันจะมุ่นนะคะ แบบค่อยๆคน ค่อยๆ เขาเรียกอะไรนะ โคเล่โคเล่น่ะ พากไปก็น้ำลายแตกไปพี่น้องเอ้ย ข้อยอยาก ยั่วๆให้เข้ากันเด้อ สิบอกว่ารสชาติอาหารนั้นมักไผมักมันเด้อพี่น้อง บ่ตายโตค่ะ ปรุงตามที่เจ้าของต้องการเลย เสร็จแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยจ้า มากินนำ